สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น และท่านผู้ชมครับ Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่น ควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา 17 นาฬิกาเป็นช่วงเวลาที่เป็นสาระประโยชน์ และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่นประจำวัน ที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2556 ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชัน พร้อมกับความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่นในความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับเราได้นำสาระประโยชน์มา เล่าให้ฟังอีกเช่นเคยวันนี้จะคุยถึง เราครับ หมายถึงพวกเรา จะมีส่วน ช่วยแก้ไขปัญหา น้ำท่วมได้อย่างไรอันนี้เราลองมาฟังกันดูนะครับว่าเป็นเช่นไร ทั้งนักวิทยาเล่นก็ดีครับท่านผู้ชมก็ดี ก็มีส่วนช่วยได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็มาคุยกันเมื่อเช้าครับ ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง น้ำจะท่วมอะไรยังไงต่างๆก็ได้เรียนเชิญท่านสมิทธรรมสโรจน์ นะครับอดีตอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขอธิบดีกรมอุตุ และก็ นายก VRA เก่านะครับท่านมีสัญญาเรียกขาน Hotel Sierra Zero Sierra Tango Sierra ครับก็มา เล่าให้ฟังครับแล้วเป็นอย่างไรท่านก็ยังชมนะครับว่านักวิทยาเล่นเรา <coughs> รู้อยู่แล้วครับการที่เป็นนักวิทยาเล่นเข้ามาเนี่ยจะต้องทำประโยชน์ให้กับสังคมต้องช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว การที่กสทช.ทำหนังสือนะครับขอความร่วมมือไป15สมาคม ที่อยู่ในพื้นที่ประสบเหตุ ต่างๆให้ความร่วมมือให้อำนวยความสะดวกต่างๆช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนที่เดือดร้อนจาก ภัยพิบัติน้ำท่วมให้ช่วยเหลือกับปภ.ช่วยประสานงานกันอันนี้ก็กำลังเร่งระดมกำลังกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ นักวิทยาเล่นเราเป็นที่ยอมรับของสังคมมากยิ่งขึ้นก็เลยบอกครับว่า พวกเรา ในกรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมกันไว้ครับ คิดว่าอาจจะมีผลกระทบบ้าง จะน้อยบ้างมากบ้างก็สุดแท้แต่สถานการณ์ขึ้นอยู่กับ ปริมาณมวลน้ำก้อนใหญ่ที่จะลงกรุงเทพ ท่านก็วิเคราะห์มาครับเมื่อเช้านี้ก็ได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับสัมภาษณ์สดเลยทีเดียว ตอนนี้ เราก็มาเข้าเรื่องของเราสักครั้งสักทีหนึ่งครับ ว่า เมื่อทางราชการนะครับที่เกี่ยวข้องต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง ดูแลป้องกันน้ำท่วมอาจจะเป็นกรมชลประทาน กระทรวงมหาดไทย ทางจังหวัด ในทางต่างๆเนี่ยนะครับ ทุกทางเลยที่มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำต่างๆเนี่ย เขาก็วางแผนกันไว้ ก็ค่อนข้างจะประเมินไว้อย่างรัดกุมนะครับแม้แต่เขื่อนต่างๆอาจจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกรมชลประทานเนี่ยนะครับเขาก็พิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วล่ะ แต่จะให้ ได้ผล 100% ไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน 100% มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าที่ลุ่มที่ต่ำเดี๋ยวลองดูกรุงเทพมหานครก็รู้ครับ ได้เอาแผนที่ของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือมาว่าสถานที่แบบไหนครับเนี่ยครับลองดูท่านใดที่มี นะครับโทรทัศน์ดูนะครับทางซีกซ้ายครับของจอทีวี เป็นที่ต่ำซึ่งอยู่ทางโซนฝั่งธนครับน้ำจะผ่านลงมากที่สุดเพราะว่าเป็นที่ต่ำ อันนี้เขาเป็นภูมิประเทศของ ลักษณะภูมิประเทศของ กรุงเทพในซีกนี้ซีกฝั่งธนค่อนข้างจะน้ำจะผ่านค่อนข้างจะเยอะครับซีกเหนือเนี่ยเขาจะสูงกว่า ฉะนั้น การที่จะเฮโลลงมาจะลงมาทางซีกฝั่งธนซะมากกว่านะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง อันหนึ่งเขาก็ได้วางแผนกันอย่างรัดกุมแล้ว ลองดูแผนที่อื่นครับ ตอนนี้ เส้นทางแล้วครับเขาจัดเส้นทางระบายน้ำออกเนี่ยทั้งฝั่งตะวันออกบ้างฝั่งตะวันตกบ้างต่างๆเนี่ยเขาก็มีแผนงานครับการจัดการน้ำต่างๆที่จะระบายลงมาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นของกรมชลประทาน อาจจะเห็นนะครับว่าข้อมูลต่างๆเราพร้อม ซึ่ง จะทำให้ เส้นทางการเดินน้ำเขาจะวางนะครับว่าจะออกทางไหนเข้าทางไหนจะปล่อยกี่ลูกบาศก์เมตรไปทางไหนเขาจะคำนวณมาแล้วก็จะดูจากสถานการณ์จริงต่างๆด้วย แต่จะให้ 100% ไม่ท่วม 100% เนี่ยครับเป็นไปไม่ได้ครับไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้ครับแม้แต่ ต่างประเทศเหมือนกันก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่เขาก็พยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้รับความเสียหาย น้อยที่สุดแต่ พวกที่อยู่นอกแนวนะครับป้องกันต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีผลกระทบและก็อยู่ใกล้ริมแม่น้ำอันนี้ ทุกปีอยู่แล้วแล้วก็ตลอดไปอยู่แล้วครับอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็พยายามจะทำให้เสียหายน้อยที่สุดครับต่อมาครับ ซึ่งหน่วยงานราชการก็จะต้องมีการลอกคูคลอง ระบายน้ำครับที่จะทำให้ลงทะเลมากที่สุด อย่างเช่นคลองนะครับจะต้องมีรถตักอยู่ริมเลยนะครับเก็บผักตบชวาทำให้คลองลึกขึ้นสามารถระบายน้ำได้เร็วขึ้นหน่วยงานต่างๆเขาก็เร่งทำจะเป็นเก็บผักตบชวาก็ดีนะครับโกยเลนนะครับขึ้นฝั่งเอามาถมข้างตลิ่งทั้งซ้ายทั้งขวาต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้น้ำได้ไหลคล่องขึ้นแล้วโดยไม่มีสิ่งอะไรกีดขวาง ทั้งทหารตอนนี้ก็ออกมาลุยช่วยกันด้วยแล้วนะครับทุกทัพเลยทีเดียว ทั้งบกเรืออากาศ มีแต่ตำรวจครับจะช่วยด้านการจราจรมากด้านการดูแลอะไรต่างๆเท่านั้นเอง เมื่อน้ำลึก ไม่มีสวะการระบายน้ำก็จะต้องดีขึ้น จะต้องมีการเก็บวัชพืชนะครับต่างๆเพื่อให้น้ำโฟลว์โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครครับค่อนข้างจะมีปัญหามาก ที่มีปัญหามากเนี่ยครับส่วนหนึ่งครับก็คือผู้บุกรุกคูคลอง เสร็จแล้วก็ทำอะไรออกมาเลื้อยออกมานอกแนว ของคลองออกมา แล้วก็จะมีผักตบชวาแล้วก็มีเสานะครับเสาไอ้ที่ท่านเอามาทำกันแล้วเลื้อยออกมานี่แหละครับมันก็จะเกะกะการลอกการทำอะไรเนี่ยก็ลำบาก การระบายน้ำก็จะลดลงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วน ต่อมาครับ อาจจะมีการสิ่งของต่างๆครับปกปิดในทางระบายน้ำต่างๆก็มีพวกขยะพวกผักตบพวกอะไรนี่นะครับที่ไปติดตามตะแกรงต่างๆเนี่ยการระบายน้ำก็ จะมีปัญหาเหมือนกันอาจจะต้องมีการเร่งระบายน้ำอย่างช่วงนี้นะครับก็จะต้องกรุงเทพมหานครเขาก็เร่งนะครับแต่ความจริงมันน่าจะเร่งมาตั้งนานแล้วเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการ ล้างท่อระบายน้ำเก็บผักตกชวาขึ้นเนี่ยนะครับคลองที่สามารถจะระบายน้ำได้เนี่ยเพราะว่าระยะหลังเนี่ยโดยเฉพาะซีกฝั่งธนบุรี ก็ค่อนข้างจะมีปัญหา เพราะว่าท่านลอกไปแล้วนี่นะครับอีกเดือนเดียวแล้วครับ ไอ้วัชพืชทั้งหลายมันก็ขึ้นมาเต็มแน่นอีกแล้ว พอเต็มแน่นฝนตกมาทีชาวบ้านก็น้ำท่วมระบายน้ำไม่ทันอันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าไป <coughs> ต้องพวกเราต้องช่วยกันนะครับชุมชนต้องช่วยกันเดี๋ยวจะบอกครับว่าเราควรจะทำอย่างไรเราจะช่วยอย่างไร ถ้าเราช่วย เมื่อเจ้าหน้าที่เขาทำไว้เรียบร้อยดีแล้วแล้วเรามาช่วยต่อนะครับแล้วก็รักษา สภาพให้คงไว้อย่างที่เจ้าหน้าที่เขาทำไว้แล้วเราได้ช่วยกันได้ประสานงานกัน เราก็จะรอดเดี๋ยวจะบอกว่าควรจะต้องทำอย่างไร ต่อมาครับขยะต่างๆที่อยู่ในคูคลองทั้งหลายครับ จะต้องเก็บขึ้นมาให้หมดเลยแม้กระทั่งเครื่องสูบน้ำ นะครับเครื่องสูบน้ำเนี่ย ที่ <coughs> สูบไปเนี่ยมันจะมีตะแกรง มันก็จะต้องไปเอาออกนะครับเนี่ย เจ้าหน้าที่ เขาจะอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าบ้านเรา บ้านท่านอยู่ในชุมชนท่านท่านต้องช่วยกัน อันนี้ครับ เดี๋ยวก็จะแนะออกมาเป็นกิจจลักษณะว่าเราจะช่วยทำอย่างไรได้ ต่อมาครับ ลอกท่อระบายน้ำเนี่ยตอนนี้ที่ริมถนนหนทางเนี่ยครับสำคัญมากที่สุดเลยทีเดียวเพราะอะไร ตอนนี้ ทาง ผู้ต้องขังครับเรือนจำต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นนักโทษชั้นดีเนี่ย เอาเข้ามาเถอะเอามาช่วย มากๆหน่อยแล้วก็เร่งระบายแล้วครับอย่าชักช้าครับไม่ใช่รอให้ท่วมแล้วแล้วก็ดำเนินการแต่เท่าที่ดูนะครับทางสำนักระบายน้ำเขาก็ ขึ้นมา ทุกวันนะครับวันละหลายที่ เพื่อที่จะเร่งระบายรีบดำเนินการซะแล้วประชาชนเนี่ยอย่าทิ้งอะไรลงไปในท่อระบายน้ำเห็นนี่นะครับ เจ้าหน้าที่บางส่วนก็กวาดลง ท่อระบายน้ำก็มียิ่งไอตัวข้างฟุตบาทนะครับก็มีประชาชนเห็นแก่ตัวก็มีครับทิ้งของอะไรแม่คงแม่ค้าอะไรต่างๆเนี่ยลงไป ในเมื่อกรุงเทพมหานครเขาผ่อนผันให้ท่าน ได้มีโอกาสใช้พื้นที่ เดินเท้าของประชาชนท่านก็จะต้องเห็นใจประชาชนด้วยนะครับตัวเนี้ย ซึ่งจะต้องช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันครับช่วยกันรักษาความสะอาดต่างๆเมื่อท่อระบายน้ำตามถนนต่างๆเนี่ยนะครับดีสะอาดดีฝนตกครับน้ำมันก็ไม่มีข้างทาง แล้วไอ้ตามฝาท่อระบายน้ำต่างๆครับก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามีวิธีแนะมีวิธีอะไรต่างๆเสนอให้กรุงเทพมหานครครับ จัดทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะติอย่างเดียวนะครับ จะต้องมีให้คำแนะนำมีการส่งเสริมด้วยว่าควรจะทำยังไง ถึงจะ อยู่ได้อย่างมีความสุขโดยทั่วกัน ตอนนี้แหละครับ หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ต้องติดตั้งครับเครื่องสูบน้ำหลังจากที่ บล็อกน้ำนะครับไม่ให้น้ำเข้ามาแล้วนะครับน้ำข้างในถ้าฝนตกเอาจะออกไงจะต้องติดตั้งรถหน้าเครื่องสูบน้ำใหญ่ๆนะครับ อุโมงค์เลยครับอุโมงค์ส่งน้ำเลยเนี่ยใหญ่ๆเลยเนี่ยเพื่อที่จะผลักดันผันน้ำให้ออกจาก กรุงเทพออกไปให้เร็วที่สุดครับ อันนี้นะครับอุโมงค์ยักษ์นะครับของกทมนะครับเปิดให้ชมเลยครับว่าอุโมงค์ยักษ์เป็นยังไง ซึ่ง จะช่วยระบายน้ำได้ดีขึ้น เปิดได้เลยนะครับอุโมงค์นะครับเครื่องสูบน้ำต่างๆซึ่งเราจะต้องระบายน้ำลงสู่แม่น้ำแล้วก็ผันน้ำไล่ออกทะเล ให้เร็วมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะ นะครับอันนี้เป็นอุโมงค์ส่งน้ำครับดูเลยครับคนตัวนี้เดียวเท่านั้นเองเพื่อที่จะผันน้ำออกไป สู่ ทะเลให้เร็วยิ่งขึ้น แล้ว ทางด้าน นะครับกองทัพเรือ ก็มีเรือผลักดันน้ำเนี่ยนะครับเมื่อหลังจากปี54เนี่ยนะครับระหว่างนั้นน่ะเขาก็เร่งสร้างไว้ประมาณ100ชุดเพื่อจะผลักดันน้ำเพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำทะเลหนุนเมื่อน้ำทะเลหนุนนะครับมันจะไปช้ามันไปช้าเนี่ย น้ำเหนือลงมาเนี่ยเขาก็จะมาทับถมในกรุงเทพก็จะทำให้กรุงเทพบานไปด้วยน้ำเต็มไปหมดแต่ถ้าเกิดผลักดันให้ลงทะเลมากยิ่งขึ้นพอน้ำทะเลเนี่ยนะครับเริ่มลงจะลงได้เร็วเข้าไปอีกอันนี้แหละครับมันจะต้องใช้ ธรรมชาติ บำบัด แก้ปัญหาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับต้องมนุษย์ช่วยส่งเสริมก็คือทำเครื่องผลักน้ำก็ดีหรือสูบเนี่ยนะครับออกนอกพื้นที่ที่มีปัญหาต่างๆก็ดีครับจะได้แห้งเร็วขึ้นอันนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อลงทะเลเร็วเท่าไหร่ โอกาสแห้งก็เร็วเท่านั้น เพราะว่าน้ำจากที่สูงแล้วยิ่งตอนนี้ครับ น้ำเหนือกำลังเริ่มทยอยลงมา จะทำให้พื้นที่ต่างๆเนี่ย รับน้ำได้เต็มที่เมื่อรับน้ำเต็มที่ครับแล้วน้ำทะเลหนุนมันไปไม่ได้อันนี้เราก็เป็นสิ่งสำคัญ ยกตัวอย่างครับไม่ใช่ยกตัวอย่างแล้วครับเตรียมไว้เลยนะครับวันพรุ่งนี้ เตรียมรับสถานการณ์เลยวันพรุ่งนี้ตามที่บอกไว้แล้วนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่27น้ำจะลงเต็มที่ที่1.50 เมตรครับจากระดับน้ำทะเลปานกลางเวลา 6 นาฬิกา อันนี้เป็นข้อมูลของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือครับที่เขาคำนวณล่วงหน้าเอกสารมีนะครับทั้งปี แล้วมีหมดเลยนะครับ ในทุกที่ อยู่ในมือแล้ว แล้วก็ช่วงเวลาครับช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาน้ำจะขึ้น2.80 เมตร แล้วพอช่วง ครับช่วงนั่นนะครับ ช่วง 12 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาครับมันจะยาวมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ย วันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเนี่ยครับ2.90 เมตร ส่วน วัน พรุ่งนี้ 27 ครับ2.70 เมตร ถึง2.90 เมตร ช่วงเที่ยงถึง 5 ทุ่มเลยทีเดียว มันจะยาวมากนะครับยาวมากเลยทีเดียวน้ำเหนือลงมาจะบานพรุ่งนี้นะครับใครอยู่ที่ต่ำ เตรียมรับสถานการณ์อันนี้ไว้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะ ได้รับทราบข้อมูลต่างๆตอนนี้เราก็รู้ว่า ทางราชการเนี่ยนะครับเขาเร่งรัดแล้วเขาดำเนินการอย่างไร ตอนนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันครับว่า พวกเรา จะเป็นนักวิสักเล่นก็ดีนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่หมู่บ้านจัดสรรอยู่ชุมชนต่างๆหรือเอื้ออาทรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะมีส่วนช่วยทำได้อย่างไร ถ้าเราสามารถทำได้ตามนี้นะครับปัญหาต่างๆก็จะลดลงหรือความเสียหายรุนแรงครับก็จะลดลงแล้วก็ จะเร็วขึ้นมันจะสั้นขึ้นครับการเสียหาย ที่ เรา จะสามารถแก้ไขปัญหา น้ำท่วมได้อย่างไรนะครับที่เราจะมีส่วนร่วม โดยเฉพาะนักวิสักเล่น ช่วยได้มาก แล้วท่านใดที่มีศักยภาพ ช่วยได้ดีด้วยแล้วจะสร้างสัมพันธไมตรีกับเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ย ได้เป็นอย่างดีเพราะว่า เมื่อน้ำท่วมขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ เรา จะอยู่ยังไงเขาจะอยู่ยังไง ถ้าเราเนี่ยนะครับมีศักยภาพเราไปอยู่ที่อื่นก็ได้แต่ไม่ควรไป นะครับไม่ควรไป ควรจะอยู่กับชาวบ้าน ที่เราจะช่วยเขาได้อย่างไร เราต้องมีการ นักวิสักเล่น เป็นงานจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วโดยทุนนะครับไม่งั้น ท่านไม่มาเป็นนักวิสักเล่นหรอกเมื่อท่านมาเป็นแล้วครับ ข้อเสนอแนะเลยทีเดียวครับ ท่านควรจะตั้ง เป็น ศูนย์ย่อยในการประสานงานช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านท่าน อย่าไปหนีนะครับถ้าไม่โหดจริงๆอย่าหนีครับที่พออยู่ได้ท่านอยู่ชั้นสองท่านก็พอจะอยู่ได้แล้วท่านก็จะได้ช่วยเหลือประชาชนรอบๆนั้นได้ด้วยเป็นศูนย์ประสานงานแล้วก็ประสานงานแจ้งเข้ามา ว่ามีปัญหาอะไรขาดเหลืออะไร ต้องการ คนมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยไงประสานงานได้ไม่งั้นชาวบ้านเนี่ยนะครับ เขาจะไปพึ่งใคร เราเนี่ยแหละครับจะต้องอยู่ช่วย ทางที่ดีตอนนี้ครับ ท่านจะต้องรวมตัวกันกับชาวบ้านทั้งหลายนะครับในหมู่บ้านต่างๆเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วแล้วอยู่สู้มาแล้วครับปี54ท่านก็ได้ชมไปแล้วว่าอย่างไรตอนนี้อยากให้ทุกๆท่านทำแบบนี้บ้างเราจะมีคุณค่าครับของการเป็นนักวิสักเล่น ก็คือ เราอาจจะต้องเป็น นะครับแกนนำหรือเป็นตัวผลักดัน <coughs> ให้ ก่อตั้งครับ คือ ทุกชุมชนทุกกลุ่มที่เราอยู่เนี่ยนะครับควรจะรวมตัวกัน เป็นกรรมการชุมชน กรรมการหมู่บ้าน อาจจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรและเป็นชุมชนอะไรต่างๆครับเรารวมตัวกันเพื่ออะไร เพื่อทำให้ชุมชนของเรา อยู่อย่างมีความสุข แล้วเราก็อยู่เขาตลอด เขาก็อยู่กับเราตลอดบ้านอยู่นี่จะไปไหนครับจะซื้อแต่ละทีนะครับบางทีตายแล้วยังผ่อนไม่หมดเลยนะลูกหลานนี่ยังต้องผ่อนบ้านต่ออีกเลยอันนี้แหละครับ เพื่อนบ้านเป็นสิ่งสำคัญเป็นหัวใจสำคัญนะครับคนเรามันจะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่ได้นะครับไม่ใช่ฤาษี ฉะนั้นคนเรายังอยู่ในสังคมเราจะต้องมีเพื่อนบ้านมันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เผื่อเขาเป็นอะไรเราช่วยเขาเราเป็นอะไรครอบครัวเราเป็นอะไรก็ต้องช่วยกันไฟไหม้บ้านนี้เราปล่อยมันไหม้ไปแล้วบ้านเราไม่ไหม้แล้วครับอยู่ติดกัน มันต้องช่วยกันต้องรวมตัวกันเป็น นะครับคณะกรรมการชุมชน แล้วก็จะต้องมีการหลังจากมีคณะกรรมการชุมชนนะครับก็เลยให้แง่คิดว่า มันจะต้องมีชุดต่างๆว่ามีชุดอะไรบ้าง นะครับจะต้องมีเวรออกตรวจตราชุมชนเนี่ยนะครับช่วยกันดูแลชุมชนของตัวเอง ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเป็นคณะกรรมการเนี่ยนะครับก็แบ่งเป็นกรรมการอนุกรรมการย่อยต่างๆผู้ใหญ่ก็เป็นคณะกรรมการชุมชนก็เอาลูกหลานละครับของเขาเนี่ย ที่ดีเพื่อที่จะมาเป็นแนวร่วมครับป้องกันไม่ให้ติดยาเสพติด ให้ทำในสิ่งที่ดีที่งามต่างๆเป็นประโยชน์แก่ชุมชนเป็นประโยชน์ของสังคมเป็นประโยชน์ของบ้านเรา ก็อาจจะเป็นชุดดูแลความปลอดภัยพวกหนุ่มแน่นหน่อยลูกหลานที่หนุ่มแน่นหน่อยครับอาจจะเป็นคณะกรรมการผู้ใหญ่อาจจะเป็น คณะกรรมการหมู่บ้านก็อาจจะแยกเป็นเนี่ยนะครับเป็นคนหัวหน้า ดูแลความปลอดภัยงานในชุมชนต่างๆป้องกันยาเสพติดไม่ให้มาแพร่หลายระบาดติดลูกหลานเราดูแลขโมยขโจรต่างๆนะครับอาจจะมีรปภ.อะไรต่างๆเนี่ยเราก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ทำกันชุดหนึ่งชุดที่สองครับอาจจะดูแลความสะอาด ทั้งพื้นที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องขยะมูลฝอยมั่งท่อระบายน้ำสิ่งปฏิกูลต่างๆครับอันนี้ก็จะต้องมีหน้าที่ดูแลชุดหนึ่ง แล้วหน้าที่ ชุดนี้ก็จะค่อนข้างจะหนักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเดี๋ยวเราจะมาเจาะโดยเฉพาะครับ ต่อมาครับเป็น ชุดที่ดูแลสาธารณูปโภคครับไฟฟ้า ประปาโทรศัพท์คือเราอย่าหวัง ให้พึ่งเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะไม่รู้หรอกครับเราอยู่ในนั้นเรารู้ครอบครัวเราญาติพี่น้องหรือไม่ก็เพื่อนบ้านหรือคนในชุมชนเราได้ใช้ ถ้าไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะดับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ได้ไงครับไม่รู้หรอกเราจะต้องแจ้งไป ใช่ไหมครับต้องแจ้งไปก็คณะกรรมการเป็นอนุกรรมการหรือคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยครับพวกนี้จะต้องแจ้งไปที่ไฟฟ้านะเอาถ้าในกรุงเทพเสา แดงที่เท่าไหร่ดำที่เท่าไหร่ อยู่ตรงไหนดับ หรือกระพริบอะไรเนี่ยนะครับต้องโทรศัพท์ไปแจ้งเขาแล้วก็บอกรายละเอียดเขาจะมาซ่อมให้เนี่ยต้องเป็นหน้าที่ไม่ใช่ว่ารอให้เจ้าหน้าที่มาครับบางทีเนี่ย ลูกเราแต่งงานกันแล้วนะครับจนลูกเข้าป.1 แล้วเจ้าหน้าที่ยังทีไม่ได้เปลี่ยนเลยเขาจะมารู้ได้ไง ใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะต้องช่วยตัวเองอันดับหนึ่งเลยทีเดียวไฟฟ้าประปารั่วรั่วอย่างไหนรั่วแล้วน้ำมันก็ท่วมชุมชนเราน้ำชุมชนเราก็ไหลอ่อนก็ไม่มี ฉะนั้นเราก็ต้องแจ้งต้องช่วยกันดูแลชุมชนเราโทรศัพท์สาธารณะเหมือนกัน ถ้ามีปัญหาอะไรรีบแจ้งเลยนี่เงินเต็มแล้วนะเอาโทรเสียเราต้องรีบแจ้งประสานงานไปถ้าเราเป็นยกสเตนเราช่วยได้เลยครับ ท่านก็ อาจจะเป็นคณะกรรมการ หมู่บ้านด้านการสื่อสารโอ้โหเข้าล็อกเข้าทางครับ เพื่อมีอะไรท่านประสานมาศูนย์ท่านไม่ต้องทำอะไรมากมาศูนย์เดี๋ยวศูนย์ก็ประสานให้ช่วยเหลือให้ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อถึงเวลานั้นนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีวอลลุ่มสาธารณสุขเขาก็ต้องมาประสานกับศูนย์ว่ามีปัญหาอะไรจะต้องไปชุมชนไหนจะต้องไปแจกยาที่ไหนนะครับมีปี54มีอยู่แล้ว เขาจะถามมาเลยทีเดียวนะครับวอลลุ่มของกระทรวงสาธารณสุขติดต่อมายังทางศูนย์ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นศูนย์โฮเทลสนาฟ้าบลโลจากจิตจลักษณะครับยังใช้ VR629 อยู่ เขาก็ ติดต่อมาเลยว่าจุดไหนมีปัญหาไง เอายาไปส่งที่ไหนแล้วจะไปตั้งที่ไหนรถจะลุยได้ไม่ได้เส้นทางไปไงเขาถามมาหมดแล้วครับเจ้าหน้าที่ก็จะไปได้เราก็จะประสานไปฉะนั้นท่านอย่าทิ้งชุมชนจำไว้นะครับท่านอย่าทิ้งเพื่อนถ้าท่านไม่ทิ้งเพื่อนเราซื้อน้ำใจแล้วเพื่อนก็จะไม่ทิ้งเรา จำไว้ฉะนั้นพวกเราจะต้องช่วยกันช่วยตัวกันเอง นะครับอย่าไปหวังพึ่งเจ้าหน้าที่โดยตรงเจ้าหน้าที่โดยตรงนี่เดี๋ยวจะแนะให้ครับว่าจะช่วยเวลาไหนจะอย่างไร อย่าหวังแต่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับหนึ่งคน ตำรวจหนึ่งคนครับจะต้องดูแลประชาชนถัวเฉลี่ยประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คน ต่อพื้นที่ท่านคิดดูแล้วกันครับตำรวจคนเดียวจะไปช่วยอะไรครับบางทีบ้านตำรวจยังโดนขโมยเลย ยังโดนงัดเลยฉะนั้น เราต้องช่วยตัวเราเองเราต้องพึ่งตนเองครับ อย่างที่เขาว่านะครับจะเป็น คำ นะครับสุภาษิตโบราณ นะครับเป็นคำภาษาบาลีเขาว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนั่นแหละครับเราเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าไปแบมือขอเขาอย่างเดียวมันไม่ใช่ เราไม่ได้เป็นง่อยเปลี้ยเสียขาไม่ได้พิการนี่เรารวมตัวกันช่วยกันเพื่อชุมชนเพื่อลูกหลานของเรา ต้องช่วยกันดูแลนะครับตอนนี้เราวกกลับเข้ามาเรื่องน้ำท่วม โดยตรงอีกทีหนึ่งเพราะอันนั้นนะครับเป็นเกริ่นท่านจะได้เป็นแนวคิดเพื่อที่จะรวบรวมออกมาเป็นชุมชนเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านกรรมการชุมชน ไม่ใช่นักวิสักเล่นนะครับ ท่านผู้ชมก็ทำอย่างนี้ได้ แล้วก็รวมตัวกันถ้าท่านใดเป็นนักวิสักเล่นดึงเขาก็มาด้วยอันนี้ ซึ่ง น้ำท่วมเนี่ยนะครับท่านจะต้องสำรวจก่อนเลยนะครับว่าท่อเมนน้ำทิ้ง ของหมู่บ้านเราเนี่ยนะครับมีอะไรอุดตันไหม โดยเฉพาะตัวแสบที่สุดครับคือถุงพลาสติกหรือถุงอนามัยตัวร้ายเลยเพราะว่ากว่าจะย่อยสลายได้ เป็นร้อยร้อยปี แล้วก็ไปอุดตันนี่นะครับ จะต้องเอาออกให้หมดเลยนะครับที่มีหน้าที่ด้านนี้เสร็จแล้วไปคุยออกประตูระบายน้ำหมู่บ้านเนี่ยมีไหมสามารถปิดเปิดได้ไหมชำรุดไหมก็ต้องซ่อมซะ ถ้าปิดเปิดเราก็ต้องวางแผนนะครับว่าถ้าเกิดน้ำมาเนี่ยกระสอบทรายจะอุดยังไงจะทำยังไงเพื่อให้อยู่แล้วจะวางแนวป้องกันอย่างไรอันนี้นะครับหนึ่งทางเครื่องสูบจะตั้งที่ไหนยังไงก็ต้องพิจารณานะครับสถานการณ์ชุดนี้หนักนิดหนึ่งเราต้องดูแลให้พร้อมครับหากชำรุดก็ต้องรีบแก้ไขก่อนน้ำจะมานะครับรีบดำเนินการซะตอนนี้รีบประชุมกันซะ ระบบภายในหมู่บ้านของเราทุกคน บ้านเราทุกบ้านนะครับ น้ำทุกบ้าน จะต้องลื่นไหลสะดวกไม่มีอะไรมาอุดตันอะไรอุดตันต้อง ทะลวงเอาออกแก้ไขให้ดีครับแล้วหาทางปิดป้องกันเมื่อน้ำมา อันนี้นะครับจะต้องดูแลบ้านด้วยแล้วก็ในท่อเสร็จแล้วก็หลังจากนั้น ในหมู่บ้านเราเรียบร้อยบ้านเราเรียบร้อยครับชุด ดูแลด้านนี้จะต้องออกไปสำรวจนะครับว่าน้ำทิ้งเนี่ย ทิ้งของหมู่บ้าน จะไปออกที่ใดครับจะไปออกท่อระบายน้ำหรือไม่ ถ้าไม่ออกท่อระบายน้ำจะไปออกคลองหรือทางน้ำไหลต่างๆก็แล้วแต่นะครับจะต้องไม่มีสิ่งใดอุดตัน ถ้าจะไปติดกอสวะก็จะต้องติดต่อครับว่าไอ้แนวนั้นน่ะเป็นของใคร ถ้าเป็นกรุงเทพมหานคร ก็แจ้ง1555บอกเขาซะว่าปัญหามีเสร็จแล้วเราส่งคนไปดูไปช่วยหลังจากเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ท่านจะต้องรักษาสภาพให้อยู่ในสภาพนี้ถ้าผักตบมาอะไรรกมาชาวบ้านต้องช่วยกันแล้ว เจ้าหน้าที่ชุดนี้นะครับกรรมการชุดนี้จะต้องเป็นผู้ดำเนินการ อันนี้แหละครับเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกอะไรติดขัดก็ต้องแจ้ง155หรือไม่นะครับท่านที่อยู่อบตก็ต้องแจ้งอบต กรุงเทพมหานครนะครับเรายังมีสกสข หัดใช้ให้เป็นประโยชน์บ้าง พวกนี้นะครับถึงเวลาเลือกตั้งมายกมือไหว้พลึบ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 ครั้งเดียวนะครับ พอเขาได้มาเคยมาไหม ถ้าไม่เคยมาไม่เคยสนใจอย่าไปเลือกเขาอีกต่อไปให้เลือกคนอื่น คนที่ห่วงประชาชนโดยแท้จริงครับ ดีกว่า ขนาดเราชุมชนแค่นี้เขายังไม่มาดูแลแล้วประเทศชาติเขาจะดูแลเหรอครับเขาจะมากอบโกยจำไว้นะครับคนไหนที่ไม่ดีอย่าเลือก เลือกคนที่ดีที่นึกถึงประชาชนที่นึกถึงประเทศชาติให้เลือกอย่างนั้น ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดให้ยึดแนวนี้นะครับ แล้วท่านก็จะ ดีขึ้นอันนี้นะครับส่วนถนนหนทางต่างๆ ตอนนี้มีข้อเสนอแนะกรุงเทพมหานครครับ เป็นข้อเสนอแนะเลยทีเดียวครับ คิดได้เหมือนกันว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ท่านเป็นผู้ดูแล จักรยานยนต์รับจ้าง ทางหนึ่งใช่ไหมครับเพราะจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยต้องขึ้นกับเขตอยู่แล้ว ก็ให้ ทางเขตเนี่ยแหละครับ ให้ พวกจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยช่วยดูแลท่อระบายน้ำซึ่งอยู่หน้า ไอ้ท่อระบายน้ำที่ตรงริมฟุตบาทเนี่ยนะครับที่บางทีมีเศษขยะอุดตันเนี่ย ให้ดูด้วย แล้วทางที่ดีนะครับเจ้าบ้านที่อยู่หน้านั้นนะครับช่วยกันดู แล้วมีข้อเสนอแนะอีกอย่างครับกทม น่าจะทำแนวคิดนะครับหรือต่างจังหวัดนี่นะครับเอาแนวคิดอันนี้ไปทำได้ครับ คือ อาสาสมัครชุมชน อาสาสมัครชุมชนครับหรือผู้ที่มีจิตอาสาเนี่ยที่จะช่วยเหลือดูแลเนี่ยครับแต่งตั้งเขาไปเลยเป็นกิจจลักษณะมีประกาศนียบัตรชมเชยไปเลยแต่งตั้งมารูปแบบเลยนี่คือ อาสาสมัครชุมชนช่วยดูแลหมู่บ้านนะ ช่วยดูแลเรื่องต่างๆเป็นหูเป็นตาให้สอดส่องอีกทีนึงแล้วมีปัญหาอะไรก็ประสานก็มีตัวแทนของเขตหรือตัวแทนของอันนี้ไปหรือโทรไป155ก็ได้ว่า ขณะนี้อาสาก็คืออสกทม001 00อะไรนะครับรายงานเข้าไปคนอยากจะช่วยเยอะแยะไปเขาก็มีความภูมิใจ หรือจะเป็นนักศึกษาก็ได้ ท่านก็เอาอาสาพวกนี้แหละครับมาทำไม่ต้องเสียตังค์ครับกทมได้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย แล้วก็อาจจะจัดนะครับไอ้ cleaning day นะครับระดมกันเลยออกมาแล้วก็เอานักศึกษาด้วยชาวบ้านเนี่ยนะครับช่วยกันออกมาในรูปนี้ คนที่มีจิตอาสาเมืองไทยนะครับมากที่สุดในโลกผมบอกให้แต่ เขาไม่มีตัวไหนนำถ้ามีผู้นำนะครับออกมาเนี่ยทุกคนจะออกมาตามเองในสิ่งที่ถูกนะถ้าในสิ่งที่ผิด จะไม่มีใครออกมา ขยะเมื่อขยะนะครับไม่อุดตัน ในท่อระบายน้ำของท่านท่านต้องล้างให้สะอาดนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดเลยร้อยวันพันปีมาทีไม่เอานะครับต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่แล้วก็จะมี อาสาพวกนี้แหละครับอาสาก็เรียกว่าเดี๋ยวผมใช้คำว่าชมรม ผู้รักกรุงเทพมหานครออกมาในรูปนี้เลย ให้เขามีอาจจะมีเครื่องหมายติดที่เสื้อนิดนึงแล้วดูแลพอเขาเห็นปั๊บเนี่ยนะครับมีเศษกระดาษเศษวัสดุอุดในท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำอยากจะเป็นฟุตบาทก็ดีเดี๋ยวเขาก็ไปช่วยคุยกันเองอ่ะหรือชาวบ้านหน้าบ้านเขาล่ะครับเขาก็ต้องช่วยกัน เนี่ยถ้าเราทำแบบนี้นะครับอันนี้ฝากไว้เป็นแนวความคิด ที่ว่าแล้วก็ทุกคนรณรงค์ครับให้ทิ้งขยะ ให้เป็นที่ลงถังขยะโดยเฉพาะ ถุงพลาสติก ซึ่งย่อยยากมากเลยทีเดียวนะครับเป็นร้อยๆปีกว่าจะย่อย แล้วก็รักษาชุมชนตัวเองครับดูแลให้สะอาด มีอะไรสิ่งสกปรกอะไรต้องสอดส่องดูแลเลยทีเดียวแล้วยาเสพติดก็เหมือนกันต้องสอดส่องดูแล ตอนนี้เขาก็มีตำรวจชุมชนตำรวจหมู่บ้านก็ไปประสานสิครับตำรวจชุมชนก็มาประสานกับพวกจิตอาสาเนี่ยประสานเข้าไปแล้วอีกหน่อยครับ เมื่อ ทุกอย่างเข้าที่กว่านี้นะครับจะเอานักวิทยุศักดิ์เล่นเราเนี่ยแหละครับ เป็นหน่วย ประสานงานอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านระบบสื่อสารเพื่อจะประสานงานต่อไปอันนี้จะเอากรุงเทพเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยทีเดียวและต่างจังหวัดก็ ค่อยขยับเขยื้อนเคลื่อนตามกันไปนะครับอันนี้ ซึ่งจะทำให้ ประเทศเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขครับเพราะเรายังอยู่บ้านเราอยู่ตลอดชีวิตทีเดียว นะครับมีเรื่องฝากแค่นี้แล้วครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ73ครับ